สวัสดีครับท่านผู้ชมในช่วงสายของวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างที่ทุกท่านกำลังรับชมและก็รับฟังอยู่ขณะนี้นะครับ พายุลูกนี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้น ถึงระดับพายุไต้ฝุ่นโพดุลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งพายุลูกนี้ก็ยังคงมีแนวโน้มและก็ทิศทางตามแท็กเส้นทางของโมเดลที่คาดการณ์ว่าก็จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ แต่จากการเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้นะครับ ก็ไม่ได้เข้าสู่ประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ ก็จะไปเข้าแถวบริเวณทางแนวโน้มเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูจากในภาพจากการอัปเดตล่าสุดเนี่ย ก็จะไปขึ้นแถวทางไต้หวันแล้วก็ทางจีนทางด้านตะวันออกต่อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งในขณะที่พอเรากลับมาดูสภาพอากาศในบริเวณทางประเทศไทย ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงนี้จะมีแนวของร่องมรสุมนะครับ ที่จะพาดผ่านแล้วก็ปกคลุมอยู่ทางช่วงประเทศไทยทางตอนบน บริเวณทางช่วงภาคเหนือกับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในขณะที่สัญญาณนะครับของมรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ก็เริ่มรุนแรงขึ้นนะครับ เฉดสีหรือว่าปื้นสีค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ในช่วงตั้งแต่เย็นนี้ค่ำนี้เป็นต้นไป โดยเฉพาะบริเวณทางช่วงภาคใต้ ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันออกเฉดสีจะเริ่มเปลี่ยนนะครับ จะเริ่มเปลี่ยนเป็นเฉดตั้งแต่เฉดสีเขียวเห็นไหมครับ เฉดสีเขียวและค่อยๆพัฒนาตัวขึ้นเป็นเฉดสีส้ม และเฉดสีชมพูเกิดขึ้นในบางพื้นที่นะครับ กระแสของแรงลมก็เนี่ยนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมแล้วก็รับฟังอยู่ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งประจำช่วงสายๆของวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มีปริมาณของฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าอย่างเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนรายงานสภาพอากาศกันได้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอของแอดมินกันทุกผู้ทุกคนนะครับ ว่าต้องการน้ำฝนเพิ่มหรือไม่อย่างไร ก็สามารถเข้ามาแจ้งเตือนพูดคุยกันได้ ขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ ขอบคุณครับ เริ่มต้นจากในภาพของโมเดลนะครับ ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่านะครับ ก็จะมีแนวร่องมรสุมนะครับ ได้เคลื่อนตัวลงมาพัดผ่านทางช่วงประเทศไทยตอนบนเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ประกอบกับกระแสของลมชั้นมรสุมนะครับ ช่วงนี้ก็จะทวีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ จะค่อยๆเคลื่อนตัวนะครับ เข้ามา พุ่งเข้ามาปกคลุมบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็คาดการณ์ว่าจะค่อยๆพีคนะครับแล้วก็ช่วงที่พีคที่สุดเนี่ยก็จะเป็นช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาในช่วงแรกนะครับเรามาเช็คพื้นที่เสี่ยงกันก่อนในช่วงเย็นนี้นะครับมีพื้นที่ใดกันบ้าง ก็ตามที่โมเดลได้คาดการณ์โอกาสเจอฝนตกหนักนะครับตกกระจายตัวก็จะเน้นไปทางช่วงบริเวณภาคเหนือทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับบริเวณทางจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานีจังหวัดบึงกาฬจังหวัดสกลนครแล้วก็ทางช่วงจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็อาจจะมีปลาปลายทางช่วงตอนล่างนะครับจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในขณะที่บริเวณทางช่วงภาคกลางวันนี้ในช่วงเย็นนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักกระจายตัวหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่วงจังหวัดนครสวรรค์ก็ดีจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดชัยนาทจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดราชบุรีจังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็ตามโซนกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักปานกลางเกิดขึ้นในบางแห่ง ในขณะที่ทางช่วงภาคตะวันออกก็ยังคงเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยและก็ตกกระจายตัวมีโอกาสตกหนักในบางแห่งทางจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็รวมถึงทางจันทบุรีและบริเวณทางจังหวัดตราดในขณะที่ช่วงนี้ภาคใต้เจอศึกหนักครับ เจอศึกหนักนะครับเพราะว่ามรสุมมีกำลังค่อนข้างแรงก็จะส่งผลทำให้ภาคใต้มีแนวโน้มแล้วก็โอกาสเจอฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นตลอดช่วงไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ทางจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรจังหวัดระนองจังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดกระบี่จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังจังหวัดพัทลุงจังหวัดสตูลจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็รวมถึงบริเวณทางปัตตานียะลาและนราธิวาสในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะอากาศทั่วไปนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าทางช่วงภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักในบางแห่งขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับเนื่องจากว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านทางประเทศลาวตอนบนและทางประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็ทางอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น สำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นโดยทางทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่างและทางอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับอันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นโพดุลนะครับบริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับคาดว่าจะเคลื่อนตัว ผ่านบริเวณทางเกาะไต้หวันและจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางด้านตะวันออกนะครับของทางประเทศจีนนะครับในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับโดยพายุลูกนี้นะครับคาดว่าจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ในประเทศไทยนะครับยังคงต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องจากนั้นเรามาดูคาดการณ์รายภาคกันนะครับในวันนี้นะครับบริเวณทางช่วงภาคเหนือก็คาดว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านทางจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลกและก็ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ครับใช่ครับร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดเลยจังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นจังหวัดนครราชสีมาและทางจังหวัดบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในขณะที่ทางช่วงภาคกลางคาดว่ามีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดกาญจนบุรีและทางจังหวัดราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางช่วงภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับบริเวณทางจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีและทางช่วงบริเวณจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ว่าร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัด นราธิวาสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และทางจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ทางกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นนะครับเรามาดูแนวโน้มความน่าจะเป็นคาดการณ์ของโมเดลนะครับในช่วงเช้ามืดนะครับที่เรากำลังดูกันอยู่ก็คือช่วงเวลา ห้านาฬิกาหรือว่าตีห้าของวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับโมเดลก็บ่งชี้ว่านะครับในบริเวณแถวตามแนวชายฝั่งนะครับของบริเวณทางเวียดนามนะครับตั้งแต่ทางตอนบนถึงทางตอนกลางก็ยังคงถูกปกคลุมด้วยความกดอากาศต่ำนะครับแล้วก็รวมถึงในบริเวณทางทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็ทางประเทศลาวนะครับลักษณะเช่นนี้ครับในขณะที่ประเทศไทยนั้นก็ยังคงถูกอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เหนี่ยวนำปริมาณความชื้นไม่ว่าจะเป็นจากในฝั่งของทะเลอันดามันหรือทางอ่าวไทยก็ดีเข้ามาปกคลุมแล้วก็เจอหนักนะครับแถวบริเวณทางภาคใต้ก็ยังคงมีปริมาณของฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักเกิดขึ้นกระจายตัวแล้วก็ตกแช่นะครับ ซึ่งแนวโน้มที่โมเดลคาดการณ์ว่าก็จะเป็นทางจังหวัดประจวบลงมาทางทับสแกคลองรอยบางสะพานน้อยมาบอามาริตแถวทางดอนสวาบางสองลานะครับเกาะสองจังหวัดละนองนะครับก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับเป็นพื้นสีค่อนข้างเขียวๆออกฟ้าๆเนี่ยนะครับปริมาณค่าความชื้นจะอยู่ที่ประมาณเก้ากว่าๆมิลลิเมตรนะครับถือว่าปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะกันเลยนะครับมีโอกาสเจอฝนตกหนักปานกลางนะครับทางตะกั่วป่าทางพังงานะครับทางท้ายเมืองทางภูเก็ตก็ยาวจังหวัดกระบี่เขาพนมนะครับแล้วก็มีแนวโน้มปริมาณของฝนตกประปรายโดยทั่วกันนะครับแถวทางสุราษฎร์ธานีทางดอนสักสีชนทางท่าสาราชว่างทางนครศรีธรรมราชทางลานสกาทางนาบอนทางทุ่งสงนะครับแล้วก็ในอีกแถวทางชะอวดทางหนองบอนทางระโนดทางพัทลุงทางสีเกาทางจังหวัดตรังทางย่านตาขาวทางไซใหญ่ควนโดนจังหวัดสตูล นะครับก็เรียกได้ว่ามีฝนตกกระจายตัวโดยทั่วไปนะครับแล้วก็ต้องกราบขออภัยในบางพื้นที่ที่ต้องอ่านโดดข้ามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลานานเกินไปนั่นเองนะครับในขณะที่ทางช่วงภาคกลางแล้วก็ทางภาคตะวันออกนะครับ ในช่วงเช้ามืดก็มีโอกาสทางช่วงสมุทรปราการนะครับตามแนวชายฝั่งทะเลนะแล้วก็ทางฉะเชิงเทรานะครับทางบางน้ำเปรี้ยวแถวทางปราจีนบุรีทางนครนายกในบางพื้นที่ทางหนองไห้จังหวัดสระแก้ววัฒนานครทางหนองว่าทางคลองตะเกาทางคลองใหญ่พนัสนิคมชลบุรีศรีราชาแหลมฉบังพัทยาสัตหีบโดยเฉพาะพื้นที่ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษก็คือตั้งแต่ทางระยองทางแกลงทางน้ำเพนทางเขาชะเมาทางห้วยสะท้อนคุ้งวิมานท่าใหม่จันทบุรีนะครับก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักปานกลางในขณะที่ทางโป่งน้ำร้อนก็มีโอกาสเจอปริมาณของฝนเล็กน้อยตกกระจายตัวทางหนองสลุดทางขลุงทางเขาแล้วก็บริเวณทางจังหวัดตราดทางแหลมงอบก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักปานกลางเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้มนะครับในขณะที่ทางตอนบนครับบริเวณทางช่วงภาคเหนือกับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับแล้วก็ฝนตกกระจายตัวโดยทั่วไปหลายพื้นที่นะครับประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ พื้นที่เสี่ยงนะครับก็แถวทางบริเวณท่าขี้เหล็กทางถ้ำสันติสุขทางแม่ค้าทางช่วงแม่จันนะครับทางแม่สลองแล้วก็ทางเวียงเชียงรุ้งทางแม่บงนะครับทางแม่อีบทางบ้านศรีดอนชัยทางบ้านชัยปราการทางยางหอมทางลมฟ้าทองนะครับแล้วก็ทางภูซางทางเทิงทางจามให้ทางเชียงคำทางบริเวณแม่ใจนะครับทางห้วยสายขาวทางหัวคั่วทางใหม่น้ำเงินทางอ่าบ้านสันเจริญนะครับทางบ้านย่อทางสองแควทางเชียงกลางทางปัวท่าวังผาดอนมูลผาเวียงบ่อเกลือนะครับทางบ้านน้ำปัวพัฒนาทางศพมางทางบ้านก่อทางน้ำตวงทางแม่จริมนะครับทางคอวังทางบ้านด้ามทางเวียงสาทางทานทองนะครับแล้วก็อีกหลายๆพื้นที่นะครับ ทางสองทางแม่ทะทางล้องควางทางอ่าเวียงเหนือนะครับทางเชตตะวันทางหลักหมื่นทางปากนายทางเด่นชัยนะครับทางฝากท่าทางท่าทางนาไร่เดี่ยวนะครับแล้วก็แถวทางนาควางท่าปลา นะครับทางท่าปลาทางเป่าปมนะครับทางวังชิ้น ก็เรียกได้ว่าอ่าทางจอมบึงทางดอยเต่าเนี่ยนะครับทางบริเวณอมก๋อยนะครับแล้วก็ทางแม่สลิดน้อยทางท่าสองยางทางแม่ระมาดทางพบพระนะครับจังหวัดตากกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ทางช่วงวิเชียรบุรีหนองไผ่ชนแดนนะครับนี่คือพื้นที่เสี่ยงนะครับของทางช่วงภาคเหนือแล้วถ้าเรามาดูทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทางจังหวัดเลยทางเชียงคานทางโนนสว่างทางน้ำสมทางกงนะครับทางทางบ้านกลางบ้านเลิงนะครับทางโนนทองทางท่ากระถินทางอำเภอท่าบ่อทางพำไผ่ทางอำเภอโนนวารีทางกลางใหญ่ทางดงหนองบอนทางหนองสองห้องหนองคายนะครับก็มีโอกาสฝนฟ้าคะนองแต่ว่าเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยแล้วก็ตกกระจายตัวนะครับอุดรธานีทางดอนกลอยทางกุดแดนทางดงมดแดนนาโซ่คำมื่นชัยพรกำแพงเพชรนะครับจังหวัดบึงกาฬทางคำพูทางคำสมบูรณ์ไผ่ล้อมดอนดูนะครับคำนกโกกคำให้บ้านก่อศรีสงครามนาดีนาคำนะครับนาว่าทางสามัคคีทางกรุงศรีกุสุมานนะครับ ก็แล้วก็ทางจังหวัดสกลนครก็อาจจะมีปลาปลายทางบ้านธาตุนะครับทางบ้านเดือทางสว่างแดนดินทางคำชนนะครับซึ่งก่อนที่เราจะจากกันในคลิปนี้นะครับเน้นย้ำนะครับให้จับตาความกดอากาศต่ำนะครับที่มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวพุ่งเข้ามาปกคลุมนะครับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงประมาณตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึง สิบเจ็ด สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับก็จะส่งผลทำให้ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีปริมาณของฝนเพิ่มจะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งจากในภาพนี้ก็จะเป็นกระแสของลมที่มีลักษณะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยยังคงบ่งชี้ว่ายังคงถูกปกคลุมอยู่ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะทางช่วงตอนล่างๆแล้วก็รวมถึงบริเวณทางภาคตะวันออกทางตอนบนแล้วก็บริเวณทางภาคกลางทางด้านตะวันออกนะครับก็ถูกปกคลุมก็จะส่งผลทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวจะมีฝนเพิ่มจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในขณะที่พื้นที่อื่นๆก็จะถูกผลกระทบของมรสุมที่จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นและก็ช่วงที่พีคที่สุดเราก็ต้องยอมรับว่าจะอยู่ในช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคมนี้ก็คือตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับยังคงจับตาแล้วก็ห้ามประมาทนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นได้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดและทั้งหมดสำหรับการรายงานในคลิปนี้กับผมแอดมินรุต สิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ